เป็นข่าวล่าสุดที่โคตรน่าตกใจเลยครับ ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นอดีตดาราดังนะ จากรายการเรียลลิตี้โชว์ของ Netflix ก็โดนรวบตัวคาสนามบินที่อังกฤษเลย หลังจากถูกจับได้ว่า ขนเนื้อมาจากประเทศไทย เนื้อที่ว่าก็คือนั่นแหละครับยาเสพติด ไม่รู้เป็นไรนะ เวลาพูดถึงเรื่องเหล่านี้ YouTube เขาจะแบนนะครับ เออ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ขนาดที่ว่าผู้หญิงขายจุดๆอย่างเงี้ยผมก็ยังต้องใช้คำว่าขายแกงกะหรี่เลย ก็อาจจะเผื่อว่ามีเด็กดูอะไรงี้ด้วยมั้ง ก็ดีแล้วล่ะครับ แต่ก็ใช้คำเลี่ยงอยู่ดีนะ เอามาต่อเลยครับ อดีตดาราซีรีส์ Netflix ชื่อดังก็โดนจับคาสนามบินอังกฤษนั่นแหละ หลังจากที่ลักลอบขนเนื้อ เกือบ สี่สิบ กิโลนะ จากภูเก็ตประเทศไทยเรานั่นเอง ทำไปได้ยังไงนะ ขนาดพกไปแค่ซองเดียวนี่ยังเสียวหน้าเสียวหลังอยู่เลย แต่นี้เอาไป สี่สิบ กิโล ช่างกล้าหาญชาญชัยยิ่งนะครับ ราคาโดยรวมของเนื้อเนี่ยนะก็อยู่ที่ราวๆหกล้านห้าแสนบาท ด้วยเที่ยวบินจากไทยเข้าสู่สหราชอาณาจักรนี่แหละ ผู้หญิงคนนี้เขาชื่อว่าโอกาเบสนาสกา อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ กำลังเป็นสาว ก็โดนเจ้าหน้าที่ศุลกากรบนสนามบินแมนเชสเตอร์เนี่ยเรียกตรวจ และทีนี้พอเขาตรวจค้นกระเป๋าสัมภาระขนาดใหญ่สองใบ แทบจะช็อกตายครับ มีเนื้อเนี่ยซุกซ่อนอยู่ภายใน สี่สิบ กิโล นี่กะว่าจะเอาไปแจกทั้งหมู่บ้านเลยหรือไง กระเป๋าสองใบนะ ใบละประมาณ ยี่สิบ กิโลน่ะ เออ แต่ว่ามีข้าวของอย่างอื่นผสมอยู่ด้วยไง ขนาดผู้ค้ายารายใหญ่เขายังไม่กล้าขนขนาดนี้เลยครับ บางคนนะ ทีนี้อินฟลูเอนเซอร์สาวคนเนี้ยเขาเคยปรากฏตัวอยู่ในเรียลลิตี้โชว์ทาง Netflix เป็นรายการ Too Hot to Handle ก็เธอบอกว่าเธอน่ะรับกระเป๋าทั้งสองใบมาจากเพื่อนคนหนึ่งที่มีชื่อว่า Tex อ่า มีการโยนแล้ว เธอบอกว่าไอ้คนที่ชื่อว่า Tex เนี่ยแหละ ก็จ้างให้เธอขึ้นเครื่องบินจากภูเก็ตในเที่ยวบินดังกล่าว โดยเพื่อนรายนี้ก็วานให้เธอนำกระเป๋าสัมภาระเนี่ยแหละสองใบแล้วก็นาฬิกากลับไปที่อังกฤษด้วย สุดท้ายแล้วเธอก็โดนจับแล้วก็ยอมรับสารภาพนั่นแหละ เพราะว่าเขาก็สืบสวนนะครับ ปริมาณมันไม่ใช่น้อยๆไง ในความผิดเกี่ยวกับการตบตาหลบหลีกข้อห้ามนำเข้ายาเสพติดประเภท บี อ้าวเดี๋ยวนะแล้วออกมาจากสนามบินไทยได้ยังไงเนี่ย อ้าวอยู่ดีๆสนามบินไทยงานเข้าอีกแล้ว อ่ะทีนี้เธอก็อยู่ภายใต้การควบคุมตัวมาตั้งแต่โดนจับกุมครับ ตั้งแต่เดือนตุลาแหละ อย่างไรก็ตามนะ เธอก็ร้องไห้ตลอดเวลาที่มีการพิจารณาคดี หลังจากที่รอดพ้นจากโทษจำคุกครับ เพราะว่าศาลให้ลงรออาญาไว้ก่อน ผู้พิพากษาที่เขาชื่อจอห์นพอตเตอร์นะ เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ทำให้ตัวเองตกเป็นหนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน ปอนด์ เนื่องจากมีการพยายามมีไลฟ์สไตล์ที่หรูหราก็คือใช้ชีวิตเกินตัวนะ ด้วยวิถีชีวิตที่เลยเถิดแบบนี้มันเกินกว่าที่เธอตั้งใจไว้ ดังนั้นเธอก็เลยต้องเลือกหนทางแห่งการก่ออาชญากรรมในการปลดหนี้ ตามแผนการที่เธออ้างว่าเทควางไว้นะ เธอตอบตกลงบินไปประเทศไทย ในทริปที่มีคนออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดด้วยสำหรับไปขนสินค้าออกมานอกประเทศ แลกกับเงิน หมื่นแปดพัน ปอนด์ อ่ะก็พอดีแหละชำระหนี้ได้ทั้งหมดนะที่ค้างไว้เหลืออีก สองพัน ปอนด์ด้วย เหลือๆงานง่าย ทีนี้ก็ไปเข้าเช็คอินเข้าพักในโรงแรมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยนะ หลังจากนั้นน่ะ เทคก็มอบเงินให้กับเธอไปใช้จ่าย ซึ่งเธอก็นำไปซื้อกระเป๋าสัมภาระสองใบ เพื่อที่จะใช้ลักลอบขนสินค้านี่แหละ ทีนี้พอได้ของมานะอันนี้เธออ้างนะ เธอบอกว่าเทคก็บอกให้เธออำพรางของที่อยู่ในกระเป๋าซะ เธอบอกว่าเธอไม่รู้เลยว่ามันคือเนื้อ มันเป็นไปได้ไหมล่ะ ไม่รู้เลยว่ามันคือยาเสพติด แต่ตั้งใจจะอำพรางตามที่เขาบอก เออ ทีนี้พอบินกลับไปที่อังกฤษครับ ก็โดนเรียกตรวจโดยเจ้าหน้าที่ศุลกากร เธอเป็นคนบอกกับเจ้าหน้าที่ไปเองว่าเธอเป็นคนแพ็คกระเป๋าด้วยตนเอง ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาเหมือนจะเจออะไรบางอย่างนะ เขาก็เลยขอให้ปลดล็อกกระเป๋า แต่ก็ไม่สามารถทำได้เนื่องจากว่าเธอไม่มีรหัสครับ สุดท้ายเธอก็ยอมให้ข้อมูลกับพวกเจ้าหน้าที่ว่า เธอเพิ่งได้รับมอบกระเป๋าทั้งสองใบที่สนามบินต้นทาง มั่วเลยไหม มันจะเป็นไปได้หรอที่ไม่รู้อ่ะ เออ แค่ไปรับของจากประเทศไทยมาที่อังกฤษนะได้ค่าจ้างตั้งขนาดนั้น แถมพอได้ของมายังต้องอำพรางของให้เขาอีก ถ้าไม่รู้เลยเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ จนกระทั่งขึ้นศาลนั่นแหละโดนพิพากษาจำคุก ยี่สิบ เดือน แต่โทษให้รอลงอาญา สอง ปี นอกจากนี้แล้วเธอก็ยังถูกสั่งให้เข้าร่วมกิจกรรมบำบัดตามที่กำหนดไว้เป็นเวลา สิบห้า วัน แม่ สี่สิบ กิโล ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ